สวัสดีครับทุกคนก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ EP 2 ของการไปทัวร์ฟาร์มปลามังกรที่อินโดนีเซียนะครับ ในคลิปที่2เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูห้อง VIP ที่เหลือ แล้วก็จะมีช่วงที่ผมเนี่ย ซื้อปลากับทาง Tres Aquatics ด้วยนะครับ แต่ว่าจะซื้อตัวไหน เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
โอเคครับ เราก็มาต่อที่ห้องนี้กันนะครับ
ห้องนี้มีอะไรแจ่มๆให้มั่งพี่
มีตัวนี้จะเอากลับไทยนะครับ
อ๋อตัวนี้กลับไทย
เป็นเนื้อ metallic หัวแดงด้วย
แล้วมีเจ้าของหรือยังครับ
ยังไม่มีครับผมแต่ว่าดิวแล้วแหละจะเอากลับไทย เห็นมาว่าตัวนี้คือปลาที่ยังไม่ได้ทำสี เนื้อตัวใสสะอาดมากๆเลยแต่ขอบมันขึ้นแล้วแล้วก็หัวมันแดงด้วย
อ๋อ หัวแดงแป๊ด
เวลาไป tanning ก็จะเหมือนในมองบังนะครับผม
อย่างนี้ทำสีง่ายป่ะพี่
ก็ไม่ได้ทำก็ทำง่ายแหละแต่ว่าก็ใช้เวลานิดนึงแล้วกันแต่ว่าเวลามันแดงปุ๊บมันจะเหมือนมองบังเลย
อ๋อ โอ้โห
หัวมันจะแดงทั้งหัว
หัวเนื้อหัวมันแดง
ใช่เนื้อหัวมันแดงนะครับ
ปากแดงแป๊ด
ใช่
ไหนมีตัวไหนอีก
ตัวนี้เพิ่งมานะครับผมปลาล็อตใหม่
อ๋อตัวล่างใช่ไหม
นี่
อันนี้เพิ่งลงตู้เมื่อกี้เพิ่งออกจากถุงเลยใช่ไหม
เพิ่งลงตู้เลย ใช่ครับ
อุ๊ยตัวนี้ก็สวยนะ
ใช่ สวยอยู่ตัวนี้
ตัวนี้ขอบมันเป็นแบบ มันเข้มมากอะเบสมันดูแบบม่วงๆวะ
เข้มแล้ว ใช่ใช่
โอ้โห
จริงๆเบะหัวมันก็เขียวแหละ
แล้วดูหลังมันแบบยกยกด้วย
ใช่ ใช่ นี่ก็เพิ่งมานะครับผม เพิ่งออกจากถุงเลย สักพักหนึ่ง ครับมา
ตัวนี้ก็ยังจีบได้
ตัวนี้เมื่อกี้ฮันบอกว่าฮันน่าจะปิดไปแล้ว
อ๋อปิดไปแล้วโอ้โหใจ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไร ไหนไปดูตัวอื่นอีกครับมีในตัวไหนแนะนำอีก ตัวนี้ก็เนื้อดี
ตัวนี้ก็สวยเนื้อดี
ตัวนี้เนื้อดี
ใช่เนื้อเหมือนตัวข้างๆใช่มีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของแล้วด้วย เสน่ห์ปลามีเจ้าของ
ใช่เสน่ห์ปลาเป็นเจ้าของคือน่าซื้อนะครับผมแต่ว่ามันไปแล้วนะครับ
อืม
เห็นไหมปลาของ tresaquatics ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกปลา
ไม่รู้
perfect body
อืมสวยมาก
ถ้าเยอะอย่างตัวข้างๆนะที่เราถ่ายเมื่อกี้นั่นน่ะอย่างเงี้ย
อ่ะ
perfect body เลยเห็นไหม
เนี่ยสองตัวเนี้ยทรงเดียวกันเลย
มันคอกเดียวกันแหละ
อืมโอ้โหเนี่ยยืนน้ำดีมาก
แต่ตัวนี้กลับไทยนะครับ ตัวนี้ตัวที่ปอนถ่ายอยู่กลับไทยครับผม
อ๋อตัวนี้กลับไทยใช่ไหม ตัวนี้กลับไทยแต่จะกลับไปบ้านใครยังไม่รู้นะครับ
ยังไม่รู้ครับผม
ไหนมีตัวไหนอีกสวยๆโอ้ตัวนี้ก็สวย
ไม่มีตัวนี้ ใช่แต่ตัวนี้ต้องรอซ่อมนิดนึง
อ๋อตัวนี้เพิ่งลงเครื่องมาเลย
กำลังขึ้นแล้ว เพิ่งลงเมื่อกี้เหมือนกัน ตัวนี้ยังว่างอยู่จีบได้ครับ
อ๋อจีบได้
แต่ว่าต้องรอนะหางเนี่ยเวลาปลาไซส์เนี้ย17-18 นิ้วเนี่ยถ้าเราตัดหางไปครึ่งหนึ่งรอเวลาประมาณ2 เดือนครึ่งนะครับ
อ๋อแต่2 เดือนสวยแน่
2 เดือนเดี๋ยวอีก 2-3 เดือนเนี่ยสวยแน่
2 เดือนสวยแน่
ดูเนื้อดิเป็นปลาที่พร้อมแดงเลยอ่ะ
โอ้โห
มันแดงอยู่แล้วเนื้อเนี่ยเนื้อมันส้มมาหมดแล้วเห็นปะ
สว่าง
สว่างส้มสว่างสว่างมาเลย ยังโหด โอเคมา แล้วเราก็มาดูตัวนี้กันดีกว่า
อ่ะ ตามไป ตัวนี้สวย
ตัวนี้ก็ เข้าไทยนะครับผม
ตัวนี้สวยที่สุดแล้วครับ
ตัวที่สุดแล้วเข้าไทยนะครับ
<laughs>
เข้าไทยของใครวะเนี่ย
ของคนถือกล้องครับ
ของคนถือกล้องเหรองั้นไหนๆก็ถือแล้วขอถือแทนแล้วกันนะให้เขียนชื่อหน่อยดิ
อ่ะ ให้พี่โน่เขียนชื่อให้ผมหน่อยเอ้ย
ไม่เอาให้ปอนเขียนเองเลย
เดี๋ยวผมเขียนเอง
ไหน ถือปากกาพร้อมยัง
นี่นะครับ พร้อม
<laughs> วันนี้ไปไทยนะ
วันนี้ไปไทยนะแต่ไปบ้านผม
ไปบ้านปอน
นี่
นี่ปอน dmstudio ไปDM ก็พอโอเคนี่นะครับตัวนี้นะครับ
เรียบร้อย
ดีใจไหมในตัวนี้
ตัวนี้ที่สุดแล้วในคอกนี้
ในห้องนี้ตัวนี้คืออันนี้ที่สุดแล้ว
ใช่ตัวนี้ที่สุดแล้ว
นี่โอเคนะครับประมาณนี้โอเค ให้มืออาชีพเขาถือกล้องต่อนะครับผม ดู
เนื้อแบบ
โฟกัสนานๆหน่อยโอ้โหเนื้อแบบโหดอะ สีแก้มก็เหลืองแล้วเวลาบอลเอาไปกลับไป tanning นะแป๊บเดียวแดงเลยตัวนี้
เดี๋ยวคอยอัปเดตให้ดูดีกว่าว่า
ได้ค่อยอัปเดตให้ดู
กลับไทยแล้วทำสีกี่เดือน
ตัวนี้ถึงไทยน่าจะสิ้นเดือนหน้าไม่ก็ต้นเดือน4นะครับ
ไปต่อครับ
ตัวนี้รอล้างสีอยู่
อ๋อ รอล้างสี
เห็นไหมว่าที่ผมเคยทำคลิปล้างสีครับก็แบบนี้แหละที่มันมาแล้วดำๆอ่ะ ก็ต้องรอล้างออกนะครับอย่างเงี้ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนเลย
อ๋อก็คือล้างให้มันสว่างแล้วเดี๋ยวทำใหม่
ใช่ใช้ได้แต่ทำใหม่ก็ต้องใช้เวลานะครับผม
แล้วมีตัวไหนอีกนะตัวข้างล่างนั้นปะตัวใหม่
แต่ตัวข้างล่างมีตัวหนึ่งตัวนี้ก็สวยนะเนื้อดีอยู่
โอ้ยตัวนี้เนื้อดี
ใช่เนื้อดี
หางชิด
แต่ปอนบอกว่าขอแบบยังไม่ทำสีแล้วกัน
ผมไปทำเอง
เนื้อทำเองเลย
ขอ
ได้สูตรไปแล้ว
วัดฝีมือหน่อย
วัดฝีมือเลยตัวนี้ก็เนื้อสวย
เฮ้ยตัวนี้ก็เนื้อสวย
ใช่
ชมพูมาเลย
แต่เมื่อกี้ถ้าเทียบกับตัวของปอนของปอนสวยกว่า
ตัวนี้นี่เหมือนขาวอมชมพูอะ
ใช่ใช่ ขาวแบบที่ปอนชอบ
ไหนเหลือตัวไหนตัวข้างล่างใช่ไหม
ส่วนพวกนี้มันไปฟิลิปปินส์ไปสิงคโปร์หมดแล้ว
ตัวนี้ อ๋อมันได้บ้านหมดแล้ว
ใช่ตัวนี้เหลือตัวนี้
เหลือตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่สวยตัวหนึ่งก็รอกระโดงเหมือนกันนะครับตัวนี้รอไม่นาน
แต่จริงๆตัวนี้มันแค่รอยาววะมันไม่ได้หักหรือไม่ได้อะไร
มันหักแล้วมันตัดไปแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าพวกนี้เขาขุนในบ่อนะครับมันก็เลี้ยงรวมกันมามันก็จะมีตำหนิบ้างว่าที่แบบ กระโดงหักอะไรเงี้ยหางแตกหางขาดมั่ง
แต่เบรกสีเข้มดีนะเบรกเนี้ย
เข้มตัวนี้แดง ตัวนี้สีเหมือนตัวของพี่ชายตัวของพี่ชายล็อตที่แล้ว
อ๋อ
เหมือนตัว 28A เห็นไหมว่าเนื้อสีจะเป็นอย่างเงี้ยเข้มๆดูรู้เลยว่ายังไงก็แดงอะตัวเนี้ย
โอ้โห
ตัวนี้ใครรอกระโดงได้นิดหน่อยมันหางมันไม่ได้เป็นไรนะครับมันเป็นแค่ตรงกระโดงบนกระโดงล่างนิดหน่อย
เอาจริงป่ะผมว่าซื้อไปเลี้ยงนะแป๊บเดียวก็สวย
ใช่อย่างเงี้ยแป๊บเดียวสวยแล้วเป็นปลาฟอร์มดีดูดิเพิ่งลงตู้ไปไม่ถึงชั่วโมงเลย
อืม
เราเขาเพิ่งปล่อยปลาครึ่งชั่วโมงเองนะครับเมื่อกี้ก่อนเราจะเข้ามาถ่ายเนี่ย เห็นไหมว่าเนี่ยมันก็ว่ายน้ำดีแล้วว่ายน้ำสวยไม่สู้คนสู้มือด้วย แล้วว่ายกลางดีหางกลางตลอดด้วยนะตัวเนี้ย
มันไม่กลัว
เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจนะครับกว่าจะถึงวันส่งก็น่าจะขึ้นไปครึ่งแล้วอ่ะ
เออผมว่าถึงวันส่งก็สวยแล้ว
เพราะว่ากว่าวันนี้มาถึงวันส่งก็อีกเดือนหนึ่ง ก็ไอ้ข้างล่างเนี่ยน่าจะเกือบเต็มข้างบนเนี่ยน่าจะครึ่งหนึ่ง
ไม่ธรรมดาดูเนื้อตัวซะก่อน
ตัวนี้ก็น่าจีบกับไทยนะเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปดูห้องอื่นเผื่อมีตัวไหนให้จีบอีก
ได้
ไปครับ
โอเค
เรามาถึงห้องสุดท้ายแล้วเพื่อนๆ ห้องเนี้ย มี grand champion อยู่2ตัวเดี๋ยวผมพาเขาไปดูครับ มาถึงตู้แรกที่ 1A ห้อง โคตรจะ VIP ไปชมปลากันเลย ตัวนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ตัวนี้ก็เป็นปลาที่แดงมากๆแล้วหนึ่งตัวนะครับ อยู่พื้นฟ้าตัวนี้
อ๋อพื้นก็มีผลต่อสีปลาป่ะพี่
มีผลต่อสีปลาถ้าปอนสังเกตพื้นตัวที่เป็นพื้นสีฟ้าปลาจะสว่างสู้พื้นขาวไม่ได้แต่พอปอนไล่ไปดูนะเห็นตัวที่เป็นตู้พื้นขาวปอนจะเข้าใจเลยว่า
อ๋อ
พื้นสีขาวดีที่สุด
อ๋อมันต้องดูจากสีปลาด้วยหรือเปล่าพี่เวลาเลือกอ่ะไปดูตู้พื้นขาวกันหน่อย
ใช่ใช่ดูจากสีปลาด้วย นี่ตัวนี้เป็น butterfly เลยนะ
อ๋อ butterfly มันเป็นยังไงพี่
ครีบกลางเป็นอย่างนี้ครีบก้นเป็นแบบนี้
คีบ อ๋อ โหแต่ตัวนี้คีบนี้แม่งสวยมากเลย
ใช่แขนก็สวย นี่เขาเรียก butterfly ก็คือครีบแขนกับครีบก้นจะเป็นอย่างนี้
โอ้โหโอ้โหสู้มือด้วยโอ้โหโอ้โห
ยังงับเอานะ
ปลาอย่างเงี้ยน่าเอากลับบ้านครับเลี้ยงสนุก
ใช่ น่าจีบน่าจีบไม่รู้ว่างให้จีบหรือเปล่า
น้ำลายไหล
น้ำลายไหล
อ่ะต่อไป
ตัวนี้นะครับ Young Champion นูเซนติก 2024 นะครับตรงนี้
ก็คือเป็นแชมป์ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วเหมือนกันหนึ่งในแชมป์ของปีที่แล้วห้องนี้มี 2ตัวมีแชมป์2ตัว
อ๋อ อ๋อตัวนี้ตัวแรกใช่ไหม
ใช่ตัวนี้ตัวแรก
ตัวที่สองเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ตัวนี้เป็นปลาของทางนีโน่แต่นีโน่ขายไปแล้วนะครับตัวนี้ขายให้
อ๋อ
ทางฟิลิปปินส์ไปนะครับขายให้
โห
ADV Race ไป
ฟูบ็อก
ตัวนี้ ADV จีบพี่ไปนะครับ ถ้วยแชมป์ยังอยู่ในบ้านพี่อยู่เลย
เหรอแล้วต้องส่งให้เขาปะ
ไม่ต้องส่ง
ไม่ต้องส่งใช่ไหม
ทำถ้วยไว้2ใบ
อ๋อ 3A นะครับ ปลาแชมป์
ตัวนี้ชื่อบูกติ
บูกติ
เผื่อใครจำได้นะครับผม Young Champion ไซส์ M นะครับผม
โอ้โหสวยมาก
นี่ดูสีเลย
สีอย่างเนียนเลยคางก็เนียน
แดงกว่าปีที่แล้วเยอะด้วย โหดอะ ไล่มาพวกนี้ก็ เอาดูตรงนั้นก่อนก็ได้โอเค
อ่ะตัวต่อไป
พวกนี้ก็เป็นปลาตัวใหญ่นะครับผม
4A
ค่อยๆทำสีอยู่พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวก็ขายนะครับ
โห โหตัวนี้ดูอย่างนี้ก็สวยแล้วนะ
ใช่ใช่ตัวนี้ตอนนี้เป็นขอบอยู่
หน้าเหมือนห้อง VIP ข้างหน้าเลยทรงปลาแบบตัวใหญ่ๆอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่ อ่ะปอนกลับมาตรงนี้แป๊บนึงปอนเห็นไหมว่าเนื้อปลาที่อยู่สีตู้ที่อยู่สีตู้ขาวเนี่ยที่บอกเห็นไหมเนื้อมันจะเป็นแดงสว่าง
อ่ะ ไหนแวะตัวนี้หน่อย อ๋อมันจะแดงอย่างนี้เลยใช่ไหม
มันจะแดงสว่างอย่างนี้เวลาเรา tanning อะ
อ๋อโอ้โหอันนี้มันแดงแบบ
แดงแบบไม่ต้อง edit อ่ะ
ไม่ต้องมีฟิลเตอร์
ใช่ไม่ต้องมีฟิลเตอร์แต่อย่างตู้น้ำเงินก็เป็นอย่างแนวนั้นอ่ะเหมือนตู้หนึ่งเมื่อกี้นะครับ
อ๋อเข้มๆใช่ไหมครับ
ใช่เข้มๆไล่มานะพวกนี้ก็เป็นปลาที่กำลังค่อยๆทำสีอยู่ตัวนี้ก็เป็น longfin ตัวหนึ่งนะครับ
โอ้ตัวนี้ก็สูงทรงสวยนะ
ใช่เป็น longfin ตัวหนึ่ง พวกนี้ก็ ราคา แสนขึ้นแสนกว่าขึ้นไปนะครับผม
หกหลักแน่นอน
หกหลักแน่นอน
แต่ตัวเดียวจบ
ตัวเดียวจบเลี้ยงตัวเดียวแบบ ทำสีอย่างเดียวอะทำสีให้สวยอย่างเดียวพอเลย นี่ตัวนี้ก็เห็นไหมตัวนี้ก็เป็นพื้นน้ำเงินอีกตัวหนึ่ง
อ๋อตัวนี้ก็จะออกโทนเข้มๆหน่อย
ใช่แต่ตัวนี้ก็จะเป็นแบบปลาแนวแบบที่กำลังจะ full block เห็นไหมโคตรคึกเลย
เออแต่ก็สู้มือนะ
ดู มันหิวมันหิวดู
โหดูมันมอง
ออสการ์ก็สู้นะ
ออสการ์นี่หิวกว่านะดูทรงแล้ว
ใช่ออสการ์หิวกว่าตัวนี้ก็ longfin เหมือนกันเห็นไหมว่าแขนมันยาวปื๊ดเลย ดูดิ ตัวนี้ไซส์ประมาณ20นิ้วเต็มนะครับ แล้วก็ไล่มาดูเลยเดี๋ยวห้องนี้เราจะพาดูทั้งบนทั้งล่างเลยเอา
เราดูข้างบนก่อน
ดูข้างบนก่อนจะได้ไม่ต้องใช่
เดี๋ยวไล่ไป อุ้ยตัวนี้ก็หางล้นเลย
ใช่ตัวนี้ก็ล้น ตัวนี้เรียก cross tail
อย่างนี้ butterfly ไหม
ยังไม่ถึงขั้นนั้น
ยังไม่ถึงใช่ไหม
แต่ก็ใกล้เคียงแล้วเป็นก้ำกึ่งระหว่าง butterfly กับธรรมดา
โอ้เอ้ยตัวนี้มีอันนี้ด้วยนี่
ใช่มีงอกมีงอก
ที่พิเศษ
ใช่ใช่ ของแปลกของแปลก
ที่เปีย อุ้ยแต่หางมันล้นสวยมากเลยนะ
ใช่ตัวนี้ก็สวยแล้วสวยแล้ว
โอ้
มา
ต่อไป
นี่ก็เป็นตู้น้ำเงินไอ้ตู้ฟ้าเหมือนกันนะครับ
อ๋อนี่ไง โทนเข้มมาเลยตัวนี้เห็นชัดๆเลย
ใช่ เข้มๆแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่สำหรับตัวนีโน่เองก็ จะเป็นสีขาวซะดีกว่า
อ๋อสีขาวก็จบ
เหมือนที่ผมวางยายปอนไปนะครับผมให้เป็นสีขาวไปนะครับเพราะว่าชอบเวลาพอ
อ๋อ สีขาวทุกตู้
tanning มาเสร็จปุ๊บมันสว่างกว่า
สว่าง สวยกว่า
มันก็แดงสีฟ้าก็สวยก็แดงเข้มเหมือนกันแต่ว่าสีนั้นสว่างกว่า
อ๋อ
อ้าว
เอ้ย ไฟดับนะครับ กลับมาต่อจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ไฟดับขัดข้องทางเทคนิคชั่วคราวนะครับแต่ว่า พอไฟติดมาผมเห็นเลย ปลาแม่งแบบ
ก็ยังว่ายปกติว่ายปกติอยู่
ไม่เป็นไรเลยอ่ะ สุขภาพจิตปลาเขาแบบ
ดี
แน่นอนมากอ่ะ
ไม่โดดไม่โดด
เออถ้าเป็นของคนอื่นหรือของบางคนนี่ ปุ้งปังปังสวยแล้ว
<laughs> เกล็ดหลุดเกล็ดหลุด
เอออันนี้คือแบบปกติดูดิ ไฟติดปุ๊บเราเอาถ่ายต่อเลย
ใช่
ถ่ายได้เลย
ใช่
ไป
ห่างกันเมื่อกี้ดับไปแค่นาทีเดียว
เออ
<laughs> ดูหางตัวนี้ดิ
ตัวนี้แม่งเต็มแบบ แล้วเบสแม่งสวยมากพื้นฟ้าแม่งเบสแม่งอย่างนี้เลย
ใช่ มาต่อตัวนี้
เผลอๆเดี๋ยวกลับไปไทยผมเปลี่ยนเป็นพื้นฟ้าสักตู้
ตัวนี้นะครับเป็นปลาที่ไม่ตัวนี้เป็นปลาของลูกค้าหัน
ไอตัวนี้เข้ม อ๋อ
ฝากมาซ่อม
มันเข้มไปใช่ไหม
<laughs> เขาลูกค้าเอาไปยัดเอาข้อโทนิกมาครับ
มัน อ๋อ
ก็เลยฝากกลับมานะครับเอามาให้หันล้างสี
วิธีสังเกตว่าปลามันเข้มไปอ่ะดูคาง
ใช่ดำ
คางแม่งจะดำแบบ
หัวดำด้วยเนี่ยดำปี
ดำปีเลยแต่สีตัวนี้ก็ถือว่าดีมากแล้วนะ
ใช่ใช่ตัวนี้ก็เป็นปลาสวยตัวหนึ่งเป็นปลาแพงตัวหนึ่ง
อืม
ส่งกลับมา
โอ้โห
ให้แก้ไขให้
ดูมันยืนน้ำดิ
ใช่ดูหางดูอะไรดิมันเป็นปลา VIP ตอนไป
โอ้โห อย่างนี้ก็จะ
เนี่ย
full box แล้วนะ
ถ้าไม่โดนไฟสีฟ้าตั้งแต่แรกอะ full box ไปแล้ว
full box ไปแล้ว
ใช่
ไป
ตัวนี้ก็สวยตัวนี้ไอ้เกรนเอาไปตัดหน้าไปนะครับผม
ตัวนี้แม่งโคตรสวยเลย โอ้โห
เป็นทรงกระชับ compact body นี่ ดูเนื้อดิ
สวยมาก
เห็นไหมทรงมันจะเหลี่ยมๆทั้งตัวไปถึงหางเลย
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็นทรงกระชับด้วยตัวนี้ สำหรับคนที่ต้องการเลี้ยงปลาตัวที่แบบไม่ต้องใช้ตู้ใหญ่ มากนะครับผม
Perfect Body ใช่ไหม
perfect แต่เป็น perfect body
ผมมาชอบ Perfect Body
แต่ปลาพวกนี้มันจะใหญ่ได้ประมาณแค่22 นิ้วนะ
อ๋อมันไม่สุดใช่ไหม
เพราะว่าตัวมันจะแบบ compact compact หน่อยจะสั้นๆนิดนึง
อ๋อ ไปดูต่อ
โอเค ตัวนี้ก็สวยแต่ตัวนี้ไปแล้วตัวนี้ก็ฟิลิปปินส์นะครับไป JM Red ของฟิลิปปินส์
อ๋อ อุ้ยตัวนี้ก็เขียว
เขียวดิ ใช้ได้อยู่ นี่ตัวนี้ดีกว่า รอบที่แล้วมายังไม่ได้ขายรอบนี้ขายไปแล้วนะครับนี่
ตัวนี้คือ
ตัวนี้เป็นหางเปีย
โอ้โห
หางเปีย long fin ตัวใหญ่
อยากเห็นเปียมากเลยครับ
มองไม่เห็นครับ
หางเปีย
ตัวนี้เป็นหางเปีย
จะเห็นไหมเนี่ย
นี่ไงตรงกลางด้วย
โอ้โห
เปียกลางเดี๋ยวเรามันว่ายก่อน
ว่ายมาโชว์ตัวหน่อยโชว์เปียหน่อย
สะบัดหางโชว์หน่อยดิเห็นมันเป็น long fin หางเปีย
โอ้โหแขนมันยาวมาก
ได้ ดูเห็นไหมเนี่ย ไม่เห็น
ไม่เห็นเดี๋ยวหารูปมาใส่
ไม่เป็นไร เดี๋ยวลองออกมาก่อน
เดี๋ยวหารูปเดี๋ยวลองหารูปว่าหางเปียหน้าตาเป็นยังไง
แล้วก็พวกนี้นะครับก็เป็นปลาที่ขึ้นจากบ่อมาแล้วค่อยๆทำสีอยู่
อันนี้ก็ทำสีอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วนั่นไงมันออกมาแล้วเว้ยมันออกมาแล้วเว้ย
เออไหนกลับไปดูเปียหน่อยกลับไปดูเปียหน่อย
เอ้ยไปอีกแล้วโธ่
โอ้โหเห็นกล้องปุ๊บมันแอบเลย
เศร้าเลย โอเค นี่ก็ตัวใหญ่ตัวนี้ก็เนื้อดี
อันนี้ก็เป็นปลายักษ์อีกตัวหนึ่งนะครับ
โอ้ยนี่เลยอันนี้ full box แล้ว
รอแดงอย่างเดียว
ดูเนื้อดิเต็มหมดแล้วอ่ะ สองแถวกลางเต็มหมดแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่มาก
เห็นปะ
เนี่ย ละอองแดงมันเข้าหมดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ละอองเข้าหมดแล้วดูยังไงเป็น full box ไม่ full box หรือว่าดูยังไงให้กำลังจะเป็น full box ก็ดูตรงนั้นนะครับดูเนื้อเกล็ดนะครับว่าละอองเข้าลึกแค่ไหน ถ้าละอองเข้าลึกก็ใช่เลยนะครับอย่างตัวนี้ก็นี่เนื้อดีตัวนี้หัวแดงเห็นปะตัวนี้ได้หัวแดงด้วย
อ่ะ
หางก็ใหญ่นะ
โอ้โหตัวนี้หางใหญ่
สวย ตัวนี้ perfect body
ปลาในอุดมคติ
สู้ด้วยนี่ขนาดไฟดับนะยังสู้มือเลย
ไฟดับไม่สามารถทำอะไรมันได้นะครับ
ใช่
โห ไป
ตัวนี้ก็สวย
ตัวนี้ก็ แทนนิ่งอยู่นะครับน้ำก็จะเขียวๆหน่อย
สังเกตง่ายๆเลยตู้ไหน tanning อยู่ตู้นั้นน้ำเขียวๆเลยครับ
โอ้โหแต่แก้มแดงแป๊ด
ใช่ เห็นป่ะปลาที่นี่จะหางใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ใช่หางมันเต็มแบบ
ถ้าไม่โค้ดก็ล้นน่ะอย่างเงี้ยอันเงี้ยล้นแล้ว
ข้อหางมันสั้นอ่ะ
ใช่เขาหางสั้น ตรงนี้ก็แดงใหญ่นะครับตรงนี้ไม่ได้ tanning
อันนี้ก็ตัวใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ
หยุด tanning อยู่
แต่
ถ้าสมมติว่าเป็นคนเลี้ยงธรรมดาแล้วเราไม่
สีดีนะ
tanning แล้วได้ขนาดนี้โอเคยัง
พอแล้ว
พอแล้วเนาะ
แต่ต้องอยู่ตู้72นะ
ตู้72แล้วเปิดไฟได้2ดวงนะ
อโลพัทคิตเตอร์เคลียร์ไป2ดวง
ใช่จบเลยแดงแป๊ด
2หลอด2หลอด
ตัวนี้ก็สวย
ดูดิ โอ้โหดูหางมันดิ
ใช่
มันดูแบบอลังการอะ
อลังการ
อ่ะตัวนี้ ก็สวย
ใช่รอกระโดมขึ้นอยู่ไม่ได้ tanning
เอาจริงปลาห้องนี้ใช้คำว่าสวยเปลืองมาก
เปลืองจริง
มีตัวไหนอีกตัวนี้
ตัวนี้กลาง
เหมือนสีมันยังมาไม่เต็มป่ะ
ๆยัง ไม่นานยังไม่นานเพิ่งขึ้นจากบ่อไม่นาน
อ๋อ หูปลาขึ้นจากบ่อ
คือที่เนี่ย ขึ้นจากบ่อ
ออกมาอย่างนี้ก็สวยแล้ว
ใช่ใช่ เขาจะไม่ได้แบบอัดหนักมากเพราะว่าปลาขึ้นจากบ่ออย่างที่บอกไงคลิปเมื่อกี้ว่าปลามันความเครียดสูงจากที่ว่ายกว้างๆอยู่ว่ายแคบๆมันก็จะความเครียดสูงเราก็จะต้องรอมันก่อนว่าให้มันแบบ
ให้มันชินพื้นที่ก่อน
ปรับตัวดีๆก่อนแล้วค่อยมา tanning มันนะครับ อย่างตรงนี้น่าจะ soft tanning อยู่เพราะว่าน้ำเริ่มขุ่นแล้ว
อ๋อ
มาดูตัวไฮไลท์ตรงนี้ดีกว่า ตัวนี้นะครับจะเป็น young champion เหมือนกันนะครับ
ตัวนี้มีชื่อว่า
ตัวนี้ไอเบนครับผม
ไอเวน
ปลาเก่าเบน
อ๋อ
B A N E
อ๋อไอเบน
ตัวนี้เป็นปลาเก่าของนีโน่เหมือนกันนะครับตอนนี้เ
อ๋ออ่าไหนเอาไฟออกให้หน่อยครับ
ป็นของโรซันดี้ไปแล้ว โรซันดี้ซื้อไปนะครับ ตอนนี้หยุด tanning อยู่นะเพราะว่ากระโดดเกล็ดหลุด
อ๋อเห็นเกล็ดข้างหลังไหมมัน
ตอนแรกมันแดงกว่านี้อีกแดงกว่านี้เยอะมากๆด้วย
อ๋อก็คือเกล็ดหลุดเราจะหยุดแทนเลยใช่ไหม
หยุดแทนก่อนต้องรอให้เกล็ดมันขึ้นใหม่ก่อนสักพักหนึ่ง
เอ้ยแต่มันก็คึกอยู่นะ
ใช่คึกอยู่ นี่ขนาดไม่ tanning นะ
ยังแดงแป๊ดเลย
แดงแป๊ดเลยตอนแรกที่มันได้แชมป์มาแดงกว่านี้อีก
ดูดิ
งานแรกที่ส่งมันนะมันได้โจล่าวันโจล่าวันคือที่2แล้วพอส่งอีกงานมันได้แชมเปี้ยนเลย
อ๋อ จริงมันมีตู้ข้างล่างนะเดี๋ยวเราเก็บไว้คลิปหน้าดีกว่า
ก็ ใช่ ได้
อันนี้จบคลิปแรกด้วย
ยังแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่ง
น้องเบนไม่ใช่น้องเวน
ใช่ ตอนนี้เจ้าของคือคุณโรซันดี้นะครับ
เดี๋ยวมาต่อกันที่แถว2แถวล่างนะครับ ตัวนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ ADV Red เล็กๆแต่ว่าดูทรงแล้ว ไม่ธรรมดา ดูความคึกของมันซะก่อน หางใหญ่ยาวเฟื้อย อันนี้สวยแบบ ตรงปกแน่นอนนะครับไม่ต้องจกตา ดูสีดูอะไรของมัน เดี๋ยวไปตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวนี้ก็น่าจะทำสีอยู่นะครับเพราะว่า น้ำมันเริ่มขุ่นๆแล้ว ยังเห็นน้องไม่ค่อยชัดนะครับไม่ออกมาโชว์ตัว ออกมาหน่อยออกมาหน่อย น้องยังเขินๆอยู่นะครับไปเราไปดูตัวต่อไปกันดีกว่า ตัวนี้ก็จะออกแนวแบบเข้มๆหน่อยนะครับ นี่ดูสีตัวเนื้อตัว ตัวต่อไปตัวนี้ก็สวยนะพี่ตัวนี้ ชมพูเลยน่าจะยังไม่ได้เริ่มทำสีนะครับน่าจะเพิ่งเข้ามา ดูเนื้อตัวเขาแบบ ชมพูชมพู แบบอ่อนดูทรงแล้วจะทำสีง่ายนะครับ ดูเขายืนน้ำซะก่อน สวยจริงๆตัวต่อไป ตัวเนี้ยน่าจะ soft tanning อยู่ เมื่อกี้เห็นไฟ soft tanning แขวนอยู่นะครับ ว่าโอ้โหถามว่าสวยไหม แค่นี้ผมว่าก็สวยแล้วนะ ดูดิ ดูดิดูมันเล่นมือด้วย ตีขอบแบบ metallic ชัดๆเลย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่สวยมากนะครับในห้อง VIP ดูดิโอ้โห ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์อะไรเลยนะครับ อ่ะต่อไป ตัวนี้ ก็จะออกแบบเข้มๆหน่อยนะ ผมว่าตัวนี้ไปอยู่ พื้นฟ้าก็จะออกแนวแบบเข้มๆไปเลย อันนี้เขาอยู่ในพื้นขาวนะครับ ก็สวยดีเหมือนกัน ดูมันยืนน้ำ ตู้นี้ต่อไป เป็นตัวนี้โอ้โหตัวนี้ก็ใหญ่อยู่ ตัวนี้ออกแนวแบบ ดูขี้ว่ายเขาดิ ทิ้งแบบ ไม่เอาอะไรแล้วอะ ดูยืนน้ำซะก่อนนี่ขนาดลอยอยู่นิ่งๆนะครับ ที่นี่ห้องวีเขาไม่มีตัวทำคลื่นเลยนะครับปลาเขายังสวยได้เลย ต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้ก็สวยนะโอ้โห ดูครีบดูหางหางเขาแบบ ชิด แม่งหัวเขียวด้วยดู ไม่ธรรมดา ดูมันยืนน้ำ อ่ะไปต่อ อันนี้ผมดู อยู่ตู้ล่างนะครับก็ต้องก้มถ่ายนิดนึง ถ้าตัวไหนไม่ยอมโชว์ตัวเดี๋ยวขออนุญาตข้ามก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อยแล้ว อ่ะมาดูตัวนี้ โหตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างใหญ่มาก ดู ออกแนวเซมิหน่อยๆนะหลังยกๆหน่อยนะ โหดูดิ โคตรสวย ตัวเบลเร่งเลย ผมว่าตู้48นี่น่าจะ เล็กไปสำหรับเขานะครับ ต่อไป ตัวนี้ ตัวนี้ก็สวย แต่อาจจะเขินๆกล้องอยู่นะครับไม่ค่อยออกมาโชว์ตัวไหนออกมาโชว์ตัวหน่อย แต่ที่แน่ๆก็คือทิ้งแขนสวยมาก ต่อไปเรามาดูตัวนี้กันนะครับ ตัวนี้ แดงทะลุกล้องออกมาเลยแต่ยังไม่ full box นะครับตัวนี้ แต่สวยไหมถ้าถามผม เอาจริงเลี้ยงแค่นี้ก็สวยสวยมากแล้วอะ ไม่ต้อง full box ก็ได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ หน้าตาจะคล้ายๆตัวซ้ายเลยนะครับไม่รู้ว่าคอกเดียวกันหรือเปล่า ต่อไป ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมว่า สวยมาก ดูมันดูแบบ body มันแบบดีอ่ะดูหางดูอะไรเงี้ย สวยมากหัวก็แดง ต่อไปเป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็สวยแต่ว่าอาจจะต้องรอเขาทำสีก่อน พวกนี้อาจจะยังเป็น วัยรุ่นอยู่นะครับแต่ตัวนี้หัวเขียว เห็นเลยว่าหัวเขียว ต่อไปตัวนี้ ตัวนี้ก็ยังเป็นการ soft tanning อยู่นะครับ ที่เนี่ยเขาเน้น soft tanning เป็นหลักนะครับเขาจะแบบเหมือนไม่ค่อยเร่งตัวปลามากจะปล่อยให้มันแบบ ค่อยๆแดงค่อยๆแดงไม่ได้เร่งเผามันมากนะครับ ตัวสุดท้าย ของตู้ ล่างนะครับตัวนี้ ก็จะเข้มๆหน่อยนะ ผมว่าตัวนี้เขาอาจจะเอากลับมา ล้างสีนะครับเพราะคางมันค่อนข้างดำ อาจจะโดนอควาโซนิกมานะครับ ก็ขอ จบคลิปด้วยเจ้าน้องเบนนะครับตัวนี้ ซึ่งทางฮันนะบอกผมว่าตัวที่ผมเอากลับไปเนี่ย ทรงมันจะออกมาเป็นประมาณน้องเบนเนี่ยแหละ ผมก็หวังว่าผมเลี้ยงมาโตแล้วจะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับยังไงก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
จบไปแล้วนะครับสำหรับการพาทัวร์ ฟาร์มปลา Tres Aquatics นะครับวันนี้ก็ขอจบคลิปด้วย น้องปลาตัวที่ผมซื้อมาแล้วกันนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าเข้าไทยแล้วจะไปถ่ายให้ดูอีกนะครับ ซึ่ง คลิปต่อไปจะพาไปดูฟาร์มไมเลสนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ